ช่องทางติดต่อตุ๊กตุ๊ก family เฟซบุ๊ก ไลน์ เบอร์โทร เส้นทางระหว่างเมืองอัสสพรไปบ้านนาถมครับ ตอนนี้น้ำก็ยังท่วมขังอยู่นะครับ บรรยากาศสองข้างทางครับผม ลุยต่อไปครับ วิถียูทูบเบอร์ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงแล้วครับผม บ้านน้องแหวนครับ พี่บรรยากาศ ชมรอบๆ โอ้ย ใครฝนตกจักหน่อยทางเลยลำบากอีกแล้วครับนี่ เมื่อยเมื่อย สู้คือเก่าครับ วิถียูทูบเบอร์ นี่ครับ มาฮอดบ้านเพิ่นละ โอ้ ทางฝนตกกลับมายากอีกคือเก่าแล้วครับ ว่าจะมื่นตรุดตลอดตลาดไปแล้ว <laughs> โพดคักอีหลี เดี๋ยวทักทายกันนะ สบายดี โอ้ มื้อนี้คือทรงงามกว่าเก่าแท้มื้อนี้นะ งามแล้วครับบ้านนี้ แสดงว่าเริ่มจะมีความสุขแล้วเนาะบ้านเนาะ มีคนซอยเหลือ ไปนี่ สบายดี
สบายดี
สาวลี่ครับ ยังอายกล้องคือเก่าอยู่เนาะ สาวลี่ก็งามกว่าเก่าเด้อมื้อนี้ มาเยี่ยมอีกแล้วครับมื้อนี้ เฮาจะมาสองมื้อ มื้อนี้กินข้าวซะก่อน เดี๋ยวมื้ออื่นพาไปหาหน่อไม้เด้อ มื้ออื่นเด้อ กินข้าวเช้า เฮาจะออกมาตั้งแต่ 6 โมงมื้ออื่น มื้อนี้มันค่ำแล้วครับ มื้อนี้ประมาณบ่าย 2 บ่าย 3 แล้ว มากินข้าวนำเพิ่นซะก่อน สาวลี่ก็งามครับ พี่น้องแหวน สาวแหวนก็ให้งามครับบัดนี้ ไปมาเบิ่งนี่ มีผู้ใหญ่ใจดี มอบเงิน 1,000 บาท ให้ซื้อเครื่องครัว เอามาเบิ่งกันนะ เอาขึ้นไปเทิงแกะเบิ่งเทิงเฮือนเฮาพุ้นน่ะ นี่ครับ มูลค่า 1,000 บาทนี่ครับนี่ 1,000 บาทประมาณ 670,000 แต่ว่าผมก็ซื้อเบิด 680,000 ซื้อเบิด 1,000 กว่าบาทครับนี่ ได้มีหยังแหน่ ไปเบิ่งเฮา ป๊าดครับ จนได้หามสองคน โพดอีหลี พี่ ดีใจนำน้องเพิ่นเด้อ มีแต่คน มีคนผู้ใหญ่ใจดีมาซอย สบายดี
สบายดี
เป็นจั่งใด ไคแน่แล้วบ่ เซาปวดขาปวดแข้งจักหน่อยแล้วบ่
เออ สบาย ใช่ เช้าในหน่วยนึงกินยา
ได้ยามาให้เด้อมื้อนี้
ยาแก้ปวดนั่นล่ะ
เออ นี่ยา ได้ยาดีมาให้แต่ไทย เพิ่นว่ายาโรคเกาต์ โรคปวดคอปวดเข่าโดยเฉพาะเลยเพิ่นว่า
ไม่ไข้แล้วตาย
ลองกินเบิ่ง นี่มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากมาให้ดิ เที่ยวก่อนเพิ่นก็โอนเงินมาให้แจกคนละ500นั่น เที่ยวนี้เพิ่นก็ซื้อของมาให้บักหลายนึงเพิ่นให้1,000เอามาเบิ่งแหน่น้องแหวนเบิ่งกันน่ะ
ใส่มันแล้ว
1,000ได้อีหยังแหน่1,000น่ะ
โอ้ยมันจะนี่
จะมีอีหยังแหน่โอ้ดีใจนำน้องแหวนมีผู้เห็นใจ เห็นความผู้ใดกระทะกันบักใหญ่นึงเงิน1,000 บาทเด้ครับนี่ไปอุดหนุนร้านน้องไอ้บอมแบมครับอยู่ตลาดอาสาพรเอาออกมาให้เพิ่นเบิ่งแหน่มีให้ FC ได้เห็นแหน่มีหยังแหน่เงิน1,000 บาทได้หยังแหน่มื้อหน้าไปถ่ายบ้านไอ้บ้านน้องลี่แหน่ RFC เพิ่นอยากซอยเอาเบิ่งมีหยังแหน่น้องไปเบิ่งหม้อมีจักใบหม้อสองใบครับเบิ่งแหน่พูดน่ะได้หม้อสองใบทั้งใบน้อยใบใหญ่แบบบักไม้เลยมีหยังแหน่อยู่ในหม้อน่ะเบิ่งก็ดูพูดน่ะแป้งนัวกิโลนึง <laughs> จะกินเบิดบ่ล่ะดอกแหวนนี่
บ่หมดดอก
โอ้ยแป้งนัวกิโลนึงกินสองคนอย่าใส่หลายเด้อใส่ได้หน่อยก็แซ่บแล้วแป้งนัวน่ะน้ำปูน้ำปลาน่ะได้มีหยังแหน่ในถุงนั่นน่ะนี่ครับเงิน1,000เด้อครับนี่พูดน่ะจาน
มีน้ำมัน
น้ำมันก็มีถ้วยจานมีทุกขนาดพูดน่ะน้ำตาลจะมีแล้วบ่พูดน่ะมีดน้อยก็มีครับถ้วยจานบาดพูดน่ะนี่แหละครับเงิน1,000เด้อนี่ดีใจบ่
ดีใจ
เอาขอบคุณเพิ่นแหน่อวยพรให้เพิ่นแหน่
ขอบใจหลายๆอยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรง
เอาให้แม่เฒ่าอวยพรให้เพิ่นแหน่เพิ่นช่วยเหลือ
พ่อในใด จะเหลือให้พ่อให้คำมาพูดเลยบ่เป็นเราแม่นี่ได้ให้พ่อ พยงามมาจำให้พูดในใจให้มีแม่
ดีใจบ่เพิ่นซื้อมาให้
ดีใจ ดีใจลูกเอ้ยให้แม่ลูกมาเออ
นี่ ไป
ใจดีใจ
ให้เจ้าย่างไปเบิ่งดูไอ้ครัวที่เฮือนครัวเจ้านี่ครับเฮือนครัวเพิ่นเด้อนี่อันเก่าเด้ออันนี่เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่ครับเฮือนครัวเพิ่นบ่มีอีหยังนี่ตอนมานี่มีแต่ถ้วยช้อนนี่ครับนี่หม้อกับหม้อน้อยๆนี่บาดนี่มีเพิ่มมีหลายขึ้นมาแล้วเนาะน้องแหวนเนาะนี่ครับต้มน้ำหยังล่ะน้องแหวนเนี่ย
หมกแล้วไม่ลาง
ต้มน้ำกินให้แม่เฒ่า
น้ำกินไป
แม่เฒ่ากินบ่เพิ่นกินน้ำร้อนบ่
โดย
ใส่หยังแน่ล่ะเนี่ย
บ่ฮู้คือกัน เจ้าเสื้อใบหยังก็เวะ ใส่วันไผ่
ไป ว่าจะมากินข้าวเที่ยงนำเพิ่นครับ นี่มันก็เลยเที่ยงแล้วล่ะ เราจะได้เฮ็ดแนวกินก่อน
ดีต่อไปกับน้องนี่ พาคำโพดอันนี้ได้ผู้ให้แย่ง อยู่กับพ่อกับแม่ อยู่กับลูกกับเต้าเด้อ ตาถึงจะไปเบิ่งให้แย่ง
แม่เฒ่าเพิ่นก็ดีใจครับ เพิ่น
ดีใจได้
ได้มาซอยเหลือน้อง
แม่นได้มาซอยน้องซอยหนู เป็นคำพร้ากำพร้อย ให้ลูกนี่เบิ่งแต่นี้ต่อไป บ่ป้าเธอพระละเธอดินได้เหรอ
ได้ของใช้
คนมันได้
อ่ะ พี่
เบิ่งผมว่าของเอ๊ะหลายอย่าง
โอ้ มื้อนี้ได้อุ่นกินข้าวฮ้อนๆ เลย น้องแหวน น้องแหวนกับน้องลี่คือเก่านะครับ สองสาวบ้านหยังเกาะ บ้านนาทม สาวผู้ไทยบ้านนาทมครับ นี่ครับ หลังจากมอบของต่างๆ ที่ผู้ใหญ่ใจดีมอบมาให้น้อง น้องหยังเกาะ เอาไป หลังจากมอบของเครื่องครัวเครื่องใช้ให้น้องแหวนเรียบร้อยครับ ก็มื้อนี้ก็มีซื้อของมากินข้าวนำเพิ่นอีกคือเก่าแล้วครับ ตุ๊กตุ๊ก family ไปไสนี่ต้องมีแนวกิน ต้องแซ่บนำครับผม บ่แม่นได้เบิ่งแต่ผู้สาวอย่างเดียว มื้อนี้ก็มีน้องแหวน น้องลี่คือเก่าแหละครับ มื้ออื่นเพิ่นรับปากว่าจะไปหาหน่อไม้มาแกงเพิ่นว่า ว่างอยู่เนาะมื้ออื่นเนาะ
โดย ว่าง
มื้ออื่นเด้อครับผม มื้อนี้มากินข้าวซะก่อน กินตำบักถั่วครับ ผมซื้อไอ้ปลาแห้งมาแต่ไอ้ปลาหมึกแห้ง แล้วก็ปลาช่อนทะเลครับ มาแต่ไอ้ไทย กับปลาหวานนำ ซื้อมาแต่ไทย ก็เลยจะเอามาทอดกินกับตำบักถั่วครับ มื้อนี้สาวลี่ไอ้โชว์ฝีมือตำบักถั่วคือเก่าบ่สาวลี่ ครับ มีแต่สาวผู้งามๆ ครับ น่ารัก เปล่าซื่อๆ ก็ได้ ครับ เอาหม้อ เอาถ้วย เอาจานไว้ใส่โลดเด้อ บ่ต้องเอาไปเก็บเด้อ เอาไปใส่ให้มันมีคือเขาเจ้า แต่กี้เพิ่นมีถ้วยอย่างละสองสามใบครับ บาดได้ของใส่เต็มเลยบาด ให้น้องแหวนเพิ่นไปล้าง เอามาใส่ครับ เดี๋ยวมื้อนี้จะกินข้าวฉลองเลยมื้อนี้ ฉลองถ้วยจานใหม่เลย เออ นี่ครับ หลังจากมอบถ้วยจานแล้วน้องแหวนเพิ่นก็เอาไปล้างใส่สอยเลยครับ โอ้ ได้ทั้งถ้วยทั้งจานทั้งหม้อ ตะหลิวทัพพีมีเบิด มื้อนี้สาวลีก็โชว์ฝีมือตำบักถั่วคือเก่าครับ มื้อนี้ โอ้ มื้อนั้นตำบักหุ่งเนาะ มื้อนี้ตำบักถั่ว มื้อนี้ก็ยังอายกล้องอยู่บ่นี่ล่ะ ยิ้มอย่างเดียวบ่ต้องอาย ยิ้มสู้กล้องโลดเด้อน้องลีเด้อ มื้ออื่นเพิ่นรับปากผมว่าจะพาไปหาหน่อไม้ ถ้าหาบ่ได้บ่ต้องกิน กินแกงหน่อไม้ครับมื้ออื่น จะมาเยี่ยมน้องเพิ่นอีกมื้อหนึ่ง โอ้ มารอบก่อนก็สาวลีก็ตำบักหุ่งครับ มารอบนี้สาวลีตำบักถั่วบัด มือตำเด้เนี่ยสาวลี อยู่เฮือนก็เฮ็ดกินเองบ่สาวลี
แม่น
แต่ว่าสาวลีนี่มีพ่อมีแม่อยู่
โดย
ก็ยังไคเนาะ มีพ่อ ละวะอีหยังสาวลี สาวผู้ไทยส่ายข้าวครับ มาถ่ายน้องแหวนกับน้องลี่นั่น ยอดวิวขึ้นดีดี เป็นคนดังแล้วเด้เจ้า ฮู้โตอยู่บ่ <laughs> ดังก็ดังโลดแล้วเนาะ ฮอดยามจะดังเนาะ <laughs> ฮ้อนบ่ โอ้ ได้กินข้าวฮ้อนๆ เด้ครับมื้อนี้ มื้อนี้น้องแหวนจะพากินไอ้ทอดปลาหมึกครับ ทอดปลาหมึกกับปลากิโก กินกับตำบักถั่ว เป็นตาแซ่บเนาะน้องแหวนเนาะ
โดย
ได้กิน ซื้อกินเรื่อยใช่บ่นี่
บ่
ฮะ
บ่
บ่ มันแพงเนาะ ปลาหมึกเนาะ หน่อยๆ หนึ่งก็ 200 เด้ครับ ปลาหมึกแห้ง ใกล้จะได้กินแล้วเด้ครับบัดนี้ สาวลี่ก็ตำบักถั่วก็ใกล้แล้ว สาวแหวนก็ทอดครับ พุ้นนะ ซื้อมาให้เพิ่นขวดบักใหญ่เลย นี่ครับ แล้วเด้อครับนี่ มากินทอดปลาหมึก ทอดปลาช่อนทะเล แล้วก็ปลาหวานครับ กินกับตำบักถั่ว กินกับน้องแหวนแล้วก็น้องลี่ครับ น้องแหวนชวนแหน่
มาเด้อกินข้าวนำกัน ตำบักถั่ว
น้องลี่ชวนแหน่
มาเด้อกินข้าวนำกัน
เอาดังๆ ในสู่ขึ้นมานี่แหละ
สาวผู้ไทยชวนละเด้อครับ สาวบ้านนาทม
เว้าดังๆ นี่
มากินนำกัน เพิ่นก็ยังอายดีตัวเพิ่นให้ถ่ายนี่ นี่ครับ เดี๋ยวกินข้าวกันนะครับผม ให้เพิ่นกินข้าวแซ่บๆ ซะก่อน เดี๋ยวจังมาคุยมาร่วมกันเด้อ
เจ้า
ฮะ
ย่านเขาว่าบ่กินหวาน
เขาบ่ให้กินหวานปานใดบ่ แสดงว่ากินโรตีบ่ค่อยได้เด้ซั่น โรตี โอ้ กินกับข้าวบ่เจ้านี่ เห็นมันหวานแล้วกินกับข้าวเลย ผู้เฒ่าโบราณครับ
ชาวโบราณ
เอาโรตีมาให้เพิ่น เพิ่นกินกับข้าวเลย โอ้
คือกินมาน่ะ ใบผีจะซื้อสิปีนั่น แต่ก็ไปซื้อเรือ
ระวังซื่อๆ
ระวังซื่อ
บ่มีเบาหวาน บ่มีไอ้นี่เนาะ
แล้วรู้จักเบาหวานก็บ่จัก
บ่ได้ตรวจจักเทื่อ เออ เออ
ยังไม่ดีวะ
นี่ครับ กินข้าวกินน้ำแล้วครับ ของฝากของต้อนก็มีคือเก่าครับ ตุ๊กตุ๊ก family พวกเจ้าบ่ได้เคยกินแจ่วบักม่วงเฮาเด้เนาะ
โดย
นี่บ่ได้เคย ผู้อื่นเขาเคยกินแจ่วบักม่วงเฮาแล้วเด้ แจ่วบักม่วงสาวต้อนสาวผู้ไทย เออ จังไปล้างเอา ปาดแล้วเฮาก็ไปล้างเอา จังมาฟัก แจ่วบักม่วงต้อนสาวผู้ไทยคือเก่าครับ กับตะเวนนี่ขาดบ่ได้ พอได้มาล่อถ่ายสาวๆ ไผกินนี่ติดใจเบิดเด้ แจ่วบักม่วง สาวลี่ก็บ่ทันเคยกินเนาะ ฮ้อนอ้าวแล้วบัด ย่านฝนจะลงคือว่านี่นะ
เดี๋ยวฝนตกอีก
<laughs>
ป้าเฮ้ย
ฮ้อนก็ฮ้อนครับ ย่านฝนตกคักๆ นี่ มื้ออื่นแฮ่งจะว่าไปหาหน่อไม้อยู่นี่ พู้นนะครับ ป๊าด ถ้วยบักใหญ่เลย แจ่วเฮาคือบ่ใส่ถ้วยน้อยซั่น แจ่วเฮาน่ะ เอาถ้วยน้อยมาใส่ แจ่วเฮา แจ่วบักม่วงครับ แจ่วบักม่วงครับ ฝากสาวผู้ไท บ้านใดติดใจเบิดเด้ ติดใจแจ่วบักม่วงเฮา อ้าว หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วครับ กลับมากินแจ่วบักม่วงเนาะ เอา ชวนนะ
มาเด้อกินส้มบักม่วงนำกัน
เอา ชวนนะน้องลี่
มาเด้อกินส้มนำกัน
นี่ครับผม ป๊าด ขาดบ่ได้ครับ ตุ๊กตุ๊ก family นี่ ส้มบักม่วงกับ ส้มบักม่วงกับหยังก็ ตะเวนไทยนี่ครับ เอา ลุยลุยเฮา ฝนก็ตก ฝนก็ตก ไอ้ฮ้องไล่มาละ <laughs> นึกว่าเบิดฝนแล้วเว้ย โอ้ย ทางมาบ้านเพิ่นแฮ่งมายากคัก คุยหลายแซ่บหลาย คุยหน่อยแซ่บหน่อยเด้ดิ แจ่วนี่ คุยแจ่วหลายๆ รสบ่เผ็ด พุ้นนะครับ ฟ้าก็ฮ้อง ก็ฟ้าวถ่าย เป็นไดแซ่บบ่ สาวแหวน สาวลี่แซ่บบ่ สาวลี่
แซ่บ
ป๊าด กลับมาเด้อครับผม มากินนำน้องๆ ครับ สำหรับคลิปนี้ครับผมก็ขอบคุณหลายๆ ครับที่รับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม YouTube ช่องตุ๊กตุ๊ก family นำเด้อ ครับผม บ๊ายบายครับ
เขา
ก่อนจะกลับบ้านครับ ฝนเทลงมาแบบหนักเลย ดูนะ โอ้ย บ้านน้องเปียกเบิดเลยครับพี่นะ ฝนคือสาดเลยพี่นะ ฝนเทลงมาแบบหนักเลยครับ ดูนะ ครับ นี่สาวๆ อ้าว กลับแล้วเด้อบ้านเด้อ ฝนหยุดแล้ว เดี๋ยวมันจะลงมาใหม่ บ๊ายบายเด้อ มื้ออื่นพ้อกันใหม่ เดี๋ยวมื้ออื่นจะมากินแกงหน่อไม้กับน้องๆ อีกครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม YouTube ช่องตุ๊กตุ๊ก family เด้อครับผม เดี๋ยวจะมีกำลังใจมาถ่ายน้องๆ น่ารักน่ารักจังซี่ครับ ตอนนี้ฝนก็ได้หยุดตกแล้วครับ น้องๆ เพิ่นก็ลงมาส่ง ผมก็จะได้กลับ กลับแล้วเด้อ เฮาบ้านเด้อ เอา ขอบใจหลายๆ เด้อ
ขอบใจ
ขอบใจหลายๆ เด้อ เดี๋ยวมื้ออื่นเจอกัน มื้ออื่นนี่น้องๆ เพิ่นจะชวนผมไปหาหน่อไม้ครับ ไปแกงหน่อไม้ จะมาแต่เช้าเลยมื้ออื่น ใส่ห้องน้ำเจ้าดีนี่ ข้อยอยากเข้าห้องน้ำเนี่ย ฮะ
บ่มีห้องน้ำ
โอ้ย อีหลีบ่เจ้านี่
อีหลี
อีหลีบ่ สาววิ สาวลี
โดย
ห้องน้ำเจ้าคือจะบ่มี เจ้าเข้าจังใด
แต่เข้าอยู่เฮือนเขาเจ้าเอา
เฮือนไผ หลังใด
หลังนี้
ยามเจ้าไปโรงเรียน แต่สมัยเจ้าเข้าโรงเรียน เจ้าไปเข้าไสซั่น
อยู่เฮือนหลังนี้แหละ
ซุมื้อนี้ก็เข้าหลังนี้
โดย
ป๊าด ครับบ่เนี่ย ผู้สาวบักงามหนึ่งบ่มีห้องน้ำเข้า ยามอาบน้ำเจ้าอาบอยู่ไสคะซั่น ยืนอาบโลดบ่
โดย
ว่าเจ้าบ่ย้านผู้บ่าวมาจอบมาแนมส่องป่องเอื้อมป่องหยังบ่ ป๊าดครับ เบิ่งแน่ ห้องน้ำก็บ่มี ยืนอาบน้ำเอาอยู่นี่ครับผม ป๊าด เป็นแต่มายืนเบิ่งแท้นี่ โอ้ เนาะ มื้อนี้ครับ ชีวิตคนนี่ละต่างกัน เดี๋ยวหามีโอกาสหาไปพ้อผู้ใหญ่ใจดีเด้อ เฮาจะถามเพิ่นให้ หามีผู้ใดมีความจำนงอยากสร้างห้องน้ำซอยเด้อ แต่ว่าถ้าบ่มีก็อย่าว่ากันเด้อล่ะเพราะว่าเฮาก็บ่มีทุน
โดย
ถ้าบ่มีก็เล็กๆ น้อยๆ ซอยๆ เหลือกันไปนี่ล่ะ แต่ว่าหามีผู้ใจใหญ่ใจดีอยากสร้างห้องน้ำให้ ถ้าสร้างเจ้าจะสร้างอยู่แถวหม่องใด เจ้าจะใส่หม่องใด
ก็ได้
นี่บ่ ป๊าด จนเป็นสาวแล้วครับ มายืนอาบน้ำอยู่นี่ เคียนเอิกเอาบ่ ใส่ผ้าซิ่นอาบน้ำเอา โอ้ย เป็นแต่เบิ่งเด้เนาะ <laughs> เอา เว้าหยอกซื่อๆ ดอก เอา ขอบคุณหลายๆ เด้อครับผม ผู้ใดอยากช่วยเหลือน้องๆ น้องแหวนเพิ่นเด้อครับผม เพิ่นห้องน้ำก็บ่มี ก็แจ้งความจำนงมาเด้อครับ ถ้าบ่มีคนพร้อมก็บ่เป็นหยัง เพิ่นก็อยู่ได้อยู่เนาะ ครับผม ก็ซอยเพิ่นเล็กๆ น้อยๆ ก็ดีแล้วครับ ดีกว่าเฮาบ่ได้มาถ่ายเพิ่น บ่ได้มาพ้อเพิ่น ก็ถือว่าได้ซอยจักหน่อยเนาะ
โดย
ไคแน่ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม YouTube ช่องตุ๊กตุ๊ก family นะครับผม บ๊ายบายเด้อครับผม หลังจากฝนตกแล้วครับ ทางก็เป็นสภาพนี้ครับ คืนมาเละคือเก่าแล้วครับ สู้ต่อไปครับ วิถียูทูบเบอร์ กลับแล้วครับ ตอนนี้ออกมาจากบ้านน้องแหวนแล้วครับผม เดินทางต่อไปที่นากุจานครับผม กลับไปที่พัก